เนี่ยผักมันจะงามก็เพราะไอ้ราขาวนี่แหละ มันเป็นโปรตีน กระถิน ปุ๋ยชั้นหนึ่ง เอาไปหมักแค่7วันแล้วมาใส่ผักนะผักจะงามมากๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะว่าทำยังไงนะคนซ่อมรถปลูกผักครับ เหมือนเดิม วันนี้จะทำในกระมังนะเพื่อนๆ นี่วันนี้จะทำใส่กระมังเล็กๆมองเห็นไหมครับนี่นะ เพื่อจะได้มือใหม่ จะได้ ดูและเข้าใจง่ายๆ เพราะปกติผสมในกระมังใหญ่ๆมันดูแล้วมันจะยากนะวันนี้เราก็จะมาผสมในกระมังเล็กๆนะก่อนอื่นก็ต้องย่อยก่อนเหมือนเดิม แรงมากไม่ได้โต๊ะจะหักเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวย่อยให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะเพื่อนๆ ใกล้จะมืดอีกแล้วเพราะว่ามันหน้าหนาวนะ มันจะมืดเร็วนะ ดูแล้วไม่น่าจะดีสับตรงนี้เราไปสับข้างล่างดีกว่านะ เดี๋ยว สับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ มาผสมให้เพื่อนๆดูนะ สับเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ แข่งกับเวลาแล้วเวลาก็จะมืด เดี๋ยวก็หาว่าพูดมากอีก ก็ยังมีคำถามเพื่อนๆสงสัยว่าไอ้ขวดๆนี่คืออะไร ไอ้นี่ เห็นบอกมันว่านะเห็นไหมนี่กากน้ำตาลนี่น้ำปลาหมักนะ ถ้าไม่มีน้ำปลาหมักน้ำเปล่าก็ได้แต่กากน้ำตาลต้องมีนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งลำนะเพื่อนๆ นะ เที่ยวนี้ ทำแค่ นี่ ทำแค่กระมังเล็กๆกระมังล้างชามนะเพื่อนๆ เพราะอะไรเพราะว่า มือใหม่เหมาะมากเลยทำน้อยๆก่อนอย่างที่ผมเคยบอกอะว่าเราต้องทำน้อยๆก่อนแต่ว่าเพื่อนๆก็จะ อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าน้อยๆนี่มันขนาดไหนนะนี่นะกำลังล้างชามนะ นี่ย่อยเสร็จแล้วนะ อินทรีย์ 100% นะผักโตไวมากๆหมักแค่7วันนะเราไปใส่ผักนะ เพื่อนๆก็ยังถามว่าเวลาใส่ยังไง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะตอนนี้ ผสมก่อน ที่ขาดไม่ได้ก็คือลำ ไม่รู้ภาพจะเป็นไงนะใต้ต้นมะม่วงนะ แดดก็จะหมดแล้ว วันนี้วันที่25นะเพื่อนๆ25 เดือน 11 พ.ศ. 67นะ ต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วเพราะมันหน้าหนาวมันจะมืดเร็วนะ ลมก็เปลี่ยนทิศด้วยปกติหน้าร้อนลมจะมาแถบนี้ใช่ไหม พอเริ่มลมเริ่มมาแถบนี้แสดงว่าหน้าหนาวแล้วลมเปลี่ยนทิศแล้วนะนี่นะก็คือลำก็โรยไปนี่ มองเห็นไหมมองเห็นไหมลำนะ กำมังนะไม่ต้องใช้อะไรตวงใช้มือควักเอาอยากให้ผักงามๆก็ใส่ไปเยอะๆ2แล้วนะ3แล้วนะ เราก็แหวกไปดูก่อน4แล้วเอา5กำมือนะเพื่อนๆ5กำมือใหญ่ๆเลยนะ นี่นะ ลำนะครับลำนะแล้วก็คลุกกันให้เข้ากันก่อน คลุกให้มันเข้ากันนะ ขอเวลาทำงานหน่อยนะครับ คลุกให้มันเข้ากันนะนี่ ไม่ยากนะง่ายๆแค่นี้เองแล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่น้ำปลาหมักกับกากน้ำตาล เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ เห็นนะ เดินอยู่หรือเปล่า คนเดียวก็อย่างนี้นะเพื่อนๆขอโทษทีนะถ้าเกิดไม่สบอารมณ์ก็ขอโทษที น้ำไม่ต้องใช้เยอะแค่พอชื้นๆก็พอเพราะว่าถ้าน้ำเยอะแฉะแล้วมันจะไม่เกิดอะไรเลย เราก็น้ำปลาหมักนะ สักแก้วกาแฟ มีเพื่อนๆบอกแก้วกาแฟไม่รู้จักรู้จักแต่แก้วเหล้าแก้วเหล้าก็ได้แต่ผมว่าแก้วเบียร์ดีกว่า ครึ่งแก้วนะ ไม่ครึ่งอ่ะน่าจะ1แก้วอ่ะ <laughs> 1แก้วกาแฟนะเพื่อนๆ เราก็คำนวณผักดู น่าจะไม่พอ ประมาณ2แก้วกาแฟ นะ2แก้วกาแฟนะน้ำปลาหมักนะถ้าไม่มีน้ำเปล่าก็ได้นะแต่ถ้ามีน้ำปลาหมักก็จะดีกากน้ำตาล กากน้ำตาลก็สักครึ่งแก้ว นะเห็นไหมครับเดี๋ยวดูนะใส่เห็นเลยนะใกล้ๆนะ งั้นเพื่อนๆยังสงสัยอยู่ นี่พอละ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้จะเอาอะไรคนล่ะ ต้องใช้มือแล้วมั้ง ไม่มีอะไรคนด้วยเพื่อนๆไม่ได้เตรียมไว้อีกแล้ว เดี๋ยวนะมันมีไม้อยู่แถวนี้ เคยวางไม้ไว้แถวนี้ขอโทษนะเดี๋ยวหาก่อน ไม่อยู่ละไม่รู้ไปไหนละ นี่แหละคนเดียวก็อย่างนี้แหละ พอได้แล้วพอได้แล้ว นี่นะ คนให้มันเข้ากัน ให้มันละลายเข้าๆกันอ่ะ เสียงขายปลาทูมาแล้ว เขาจะมาทุกวันจันทร์กับวันพุธพฤหัสอะไรเนี่ยนี่นะ มองเห็นบอกไม่รู้ก็ลาดลงไป ทำไงมันถึงจะทั่วล่ะ ไม่ได้เอาบัวรดน้ำมาด้วย กะลาดให้มันทั่วๆนะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะว่าทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว นี่นะ ราดให้มันทั่วๆ เมื่อก่อนเนี่ยราดทั่วเสร็จก็คลุกให้มันเข้ากันใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องละ เนี่ยราดให้มันทั่วๆเดี๋ยวน้ำปลาหมักกับน้ำตาลมันก็จะซึมลงไปข้างล่างใช่ไหม มันก็จะเกิดปฏิกิริยาเป็นราขาว แล้วมีคำถาม เพื่อนๆถามว่า ผักในกระถางกี่ต้น กระถางกี่นิ้วกระถางมี10นิ้วกับ12นิ้วนะถ้าที่แขวนได้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย10 นิ้วเพื่อนๆมองเห็นนะนี่นะแขวนได้10 นิ้ว เพราะถ้า12 นิ้ว มันหนักมันจะแขวนไม่ได้เขาจะไม่มีรูมาแต่ถ้า10 นิ้วจะมีรูมาให้เราแขวนนี่นะต้นเดียวนะเพื่อนๆดูนะ นี่นะนี่10 นิ้ว จะได้หายสงสัยนะ อันนี้10อุ้ย เนี่ย12 นิ้วเพื่อนๆ ต้นเดียวนะดูนะมองเห็นบอกไม่รู้นะนี่ ต้นเดียวนะ เนี่ย12 นิ้ว คนทำคลิปเองยังเบื่อกับสายตัวเองเลย แล้ว ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆก็สงสัยว่า กระถางละกี่ต้น นี่นะเอาไขข้อข้องใจเนี่ย2 ต้นเห็นไหมเพื่อนๆไม่รู้ผมมองไม่เห็นแล้วนะ <laughs> ถ้าไม่ชัดก็ขอโทษใกล้จะมืดแล้วนี่2 ต้นนะ เราจะปลูก2 ต้นก่อนใน1กระถางนะไม่ว่า10 นิ้วหรือ12 นิ้วนะ แล้วเราเดี๋ยวเราก็จะเลือกต้นที่มันเล็กเนี่ยออกไป1ต้น เพื่อจะให้เหลือต้นเดียวมันจะได้ใหญ่ นะ เนี่ยเหลือต้นเดียวละ นี่เราถอนไป1ต้นแล้วนะ ขอโทษนะผมไม่เห็นจริงๆเพื่อนๆไม่มีคนช่วยดูด้วยอันนี้นะ เนี่ย1ต้นละที่จริงมัน2ต้นเราก็ถอนไปเห็นไหมแล้วเดี๋ยวมันก็จะใหญ่เหมือนพวกนั้นนะ แล้วก็ยังมีคำถามว่า อุ้ย ผมหมักแล้ว ไม่เกิดอะไร ไม่เกิดอะไรเลย หมายถึงดินหมักนะ ผมก็บอกว่ามันแฉะไปหรือเปล่าหรือไม่ก็ อาจจะใส่เขาใส่ไอ้นี่ แกบดำเยอะไปเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ก็ไปบอกให้เขาผสมใหม่นะ แล้วก็ใส่น้ำให้น้อยแต่นี้ มาดูปุ๋ยที่ผมหมักไว้แล้วนะเพื่อนๆปุ๋ยอันเนี้ย แต่เมื่อ หมักเมื่อสัก 5-6 วันบอกไม่รู้ ทำคลิปไปแล้วนะผมก็จำวันไม่ได้นะไม่ได้ไปย้อนดูคลิปเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่ เดี๋ยวล่างมาให้ดูเลยเพื่อนๆเห็นนี่ยังว่าราขาวนี่ดูดิ เนี่ยไปใช้ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะลองล้วงดูก่อนนะ โหข้างล่างยังร้อนอยู่ ข้างล่างยังร้อนอยู่โอ้โหแต่กินเดี๋ยวดูนะ นั่นเห็นไหมด้วยนี่เห็นไหม กินไปถึงข้างล่างเห็นไหมเพื่อนๆนี่ โอ้โหนี่แหละ นี่แหละสุดยอดแล้วนี่แหละ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ก็แบบเมื่อกี้นะ เอาน้ำพรมๆไว้ข้างบนแล้วก็เอามาปิดไว้เลยนี่นะดูนะโอ้โห เนี่ยผักมันจะงามก็เพราะไอ้ราขาวนี่แหละ มันเป็นโปรตีน เห็นไหม โอ้โหนี่ทั้งกระมังเลยนะเนี่ย งามมากๆโอ้โหกำลังอุ่นๆนะ <laughs> เดี๋ยวจะทำไงอธิบายจะเข้าใจ แล้วก็ถามว่าเวลาไปใช้ยังไงอันนี้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะนี่นะ นี่นะหนึ่งกำมือนะ ใส่ต้นไหนดีอ่ะ หนึ่งกำมืออ่ะใส่ต้นนี้ดีกว่าต้นนี้มันโล่งนี่นะ หนึ่งกำมือใช่ไหมก็โรยลงไปเนี่ยโรยอย่างเงี้ยง่ายๆเนี่ยนี่นะ เนี่ยโรยให้รอบๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมนี่ นะ เนี่ยเอาที่มันมีราขาวนี่แหละ มันอุ่นๆเนี่ยถ้าอยากจะใช้ก็ใช้ได้ประมาณ 6-7 วันแล้วมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วเราก็รดน้ำแค่นี้เอง แต่ถ้าจะเอาแบบ ให้แน่ใจนะก็สัก10 วันก็ได้ นะ ครบถ้วนไหมครับ กี่วันเอาไปใช้ ก็ประมาณ7 วันนะไปใช้ แล้วใช้ยังไงเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะแล้วก็ เราก็ไปเก็บไว้ในที่ร่มนะนั่นนะในกระมังน่ะนะไปเก็บไว้ในที่ร่ม เอาอะไรคลุมไว้ไม่ให้โดนแดดโดน น้ำโดนฝนอะไรนะ มันใกล้จะมืดแล้วเพื่อนๆขอโทษที เวลามันก็มีอยู่ช่วงนี้แหละ ครบถ้วนนะครับ ไม่รู้ภาพจะเป็นไง มันใกล้จะค่ำถ้ามันไม่ชัดก็ขอโทษทีนะเพื่อนๆแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับขอบคุณนะครับ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะเพื่อนๆ